สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้เคลิ้มพาเที่ยวอยู่ในช่วงรถมอเตอร์ไซค์คันแรกมอเตอร์ไซค์นำเที่ยว
<laughs>
<laughs> วันนี้อยู่กับใครครับ
สิงห์บอยเพชรบุรีครับ
นี่ฉายานี่ได้มาจากไหน <laughs> โอเคคันนี้ใช้มากี่ปีแล้วเนี่ย
นี่ <laughs> ได้ที่นี่แหละ ผมตอนนี้2 ปีแล้ว
โอ้โห
2 ปีแต่วิ่งไปประมาณ57,000แล้ว
เดี๋ยวก่อน
เอามาออกทริปโดยเฉพาะเลย
ใช่การขับขี่เป็นไงนะ
อึดถึกทน
นะ
นะต้องเวฟอยู่แล้ว
มันก็ต้อง Honda
ใช่ฮอนด้าอยู่แล้ว
Wave 125 LED นะ
ใช่ครับผม
นี่มันก็
ประหยัดน้ำมันด้วย
ประหยัดน้ำมันก็ทริปแรกที่เทิมพาไปจำได้ปะความไกลเป็นไง
จิ๊บจิ๊บ
จิบจิบนะ
ใช่ครับเพราะว่าเราผมเตรียมตัวมาดี <laughs> ครับ
นาแฮว <laughs> นาแฮวที่ว่าเราไปกันมานะมีนาแฮวก็น่าจะไกลสุดไหม
ใช่ น่าจะไกลสุดเลย
นาแฮวแล้วก็กลับมานอนเพชรบูรณ์นะจากเราก็วันนั้นก็ทริป3
ใช่
วัน 2 คืนแล้วไงนะไอ้3 คืน 3 วันนะ
น่าจะประมาณนั้นแหละเพราะว่าแวะนอนที่ปั๊มด้วย
ประมาณนั้น แต่ว่าไปชิวๆเลยนะ
ครับ
ค่าน้ำมันนี่สุดประหยัด
960 บาทรอบนั้นนะผมไป960 บาท
960 บาท
ครับ
1,000 กว่าโลนะ พอเราข้ามฝั่งไปลาวด้วย
ใช่ประมาณนั้น
โอ้โหทริปนั้นความทรงจำทริปนั้นก็โอ้ เต็มอิ่มนะ
เจอหมอกตลอดทางเลยแล้วก็โดนทั้งแดดทั้งฝน
ครบทุกรสชาติ
เห็นหมอกด้วย
นั้นทริปน่าจะเป็นทริปแรกที่ไปไกล
ใช่แล้วครับ
แต่ว่าคันเนี้ยโอ้ไม่ต้องพูดถึงพาไปไหนต่อไหน
ใช่
ใช้ทำงานใช้ท่องเที่ยว
ใช่ ไม่รับสาวนะอันนี้ไม่รับสาวครับ
ไม่รับสาว เพราะเดี๋ยวคนที่บ้านตีหัวแตก <laughs>
ไม่มีครับไม่มี
แต่ไปกับผมนะไม่ต้องห่วง
<laughs> ครับ
สาวๆนั่งรถผมได้
<laughs>
<laughs> พื้นที่แข็ง <laughs> โอเคอันนี้ก็2 ปี
ใช่
57,000มอเตอร์ไซค์คันแรกไหม
ไม่ใช่คันแรกครับ
ไม่ใช่คันแรก
แต่ว่าเอาออกทริปครั้งแรก
ก็
คันแรกเลยเนี่ย
เอาง่ายๆมอเตอร์ไซค์คันแรกที่นำเที่ยว
ใช่ถอยมาเพื่อจะเอาไว้ขับขี่ท่องเที่ยวโดยเฉพาะ
สัมภาระไม่ต้องกลัวก็แก้วยตินี่ครับ
นี่อันนี้
อุปกรณ์
อันนี้น้ำมันคน
น้ำมันคน
น้ำมันคน
<laughs>
ขาดไม่ได้เลย
เฮ้ยง่ายๆนะแค่นี้จบ
ครับ ไปได้แล้ว
ไปไหนไปกัน โอเควันนี้ก็ได้มารู้จัก เวฟ Honda LED 1 คัน
ครับ
125ว่า ใช้ทั้งเที่ยวใช้ทั้งทำงาน
ใช่ครับ
ถึกทนแต่ไม่รับสาวนะ
ไม่รับ
ไม่รับได้รับไม่ได้รับไม่ได้
<laughs> ไม่รับแล้ว
รับแต่น้ำมันคนอย่างเดียว
ครับ
<laughs> โอเค วันนี้ก็คร่าวๆครับ แต่ว่ารอบหน้าขอไปอีกคันนึงนะ เทน่าวิบาก
อ๋อเทน่า
คันนั้นต้องไปบุกไปที่บ้านไปสัมภาษณ์เลยว่า ซื้อมาได้ยังไง เอามายังไงแต่วันนี้มารู้จักกับเวฟ125
อ่าคันนี้
LD กัน
มารู้จักคันนี้ก่อน
ความประทับใจ ปิดท้ายนะความประทับใจในคันนี้
คันนี้ใช่ไหม ความประทับใจ มันประหยัดน้ำมันด้วยสมบุกสมบัน เราก็อยากได้รถที่ว่าเออ ไปเราไปที่ไหนกับเราได้ทุกที่อะไรประมาณเนี้ยอืม
นี่แหละครับ ความประทับใจ ก็
ไม่ไหวก็เข็นเอาแค่นั้นแหละ
<laughs>
มีอะไรมากแม่
แต่ไปกับผมไม่ต้องกลัวหรอก
ครับเข็นทุกรอบ
โอเค วันนี้ก็ทั้งความประทับใจก็รถนำเที่ยวรถคันแรกนี่นะครับ
ครับ
ง่ายๆครับก็คุยกัน อาจจะตะกุกตะกักบ้างก็รับฟังกันหน่อยครับ
ครับ
เติมก็พยายามจะปรับปรุงให้ดีกว่านี้ แต่รอบหน้า ไปเวลาไปตรงไหนอีกเดี๋ยวขออีกสักรอบนึงความประทับใจของแต่ละที่นะ
ครับ โอเคครับ
ว่าเราไปไหนมามั่ง แล้วก็วันนี้เราอยู่กันที่หุบกลางนะ
อุปหัง
ก็ดูครับ มาได้ยังไงครับ
แค่นี้ก็ได้ครับ กล้องใบเดียวก็มาได้
หุบกระหัง เวฟ125 LD
ครับผม
ต้องลองมานะ
ครับ
ทางซื้อแกงนะ
ทางซื้อแกง รถไม่แรงแกงจะบูดเอาเด้
<laughs> ไปโอเควันนี้ก็อยู่กับสิงห์บอยครับ
ครับ
ขอบคุณสิงห์บอยมากครับ วันนี้ก็สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ